สวัสดีครับทุกคนวันนี้ขวัญจะมาแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับ ขวัญจากช่องmaKwan Official นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักขวัญนะสำหรับใครที่รู้จักแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ วันนี้ขวัญจะพาทุกคนมาดูที่ทำงานของขวัญ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับขวัญทำงานอยู่ที่นะคะเป็นร้านโดนัทนะ ชื่อว่า Crush Donut and Coffee นะครับ เป็นโดนัท handmade นะครับ เราทำเองทุกวันนะครับสำหรับใครที่อยู่ลิสบอนก็แวะมาทานได้นะครับ เดี๋ยวขวัญจะพาเข้าไปดูข้างในนะ และนี่เป็นต้นไม้รับวันวาเลนไทน์นะครับสำหรับใครที่อยู่ลิสบอนและอยากมากินนะครับ ขวัญทำงานอยู่ที่นี่นะ เป็นร้านโดนัทนะ แถวนี้นะครับ เป็น Simple Donut ทั้งหมดจะไม่มีครีมข้างในนะ และสองแถวนี้นะครับ นี่หนึ่งสอง สองแถวนี้นะครับ มีครีมข้างใน แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่เป็น best seller ของร้านนะครับ เป็นตัวที่ขายดีนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้จักก็ลองแวะมาทานนะครับ เราไม่ spoil นะ
Ai, meu Deus. Ó, agora eu recebi um e-mail falando que a entrega vai ser entregue agora entre nove e vinte e dez e vinte. Já são dez e meia.
เอ๊ะ
Era pra estar aqui já.